เช่นเนี่ย
ขอโอกาสเจ้าค่ะก็คือ อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าพระสูตรเกี่ยวกับการฟังอะค่ะในเรื่องของการทำงานเวลาแบบ
อือฮึ
อย่างเช่นแบบว่าเราประชุมอะค่ะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะบางครั้งเราคืออันเนี้ยอยากได้คือเหมือนเป็นการฟัง ในการทำงานนะคะในที่ประชุม ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ อืม
ฟังในการ นั่นหรือเปล่าที่พระเจ้าบอกประโยชน์ของการฟังหรือเปล่า ประโยชน์ของการฟังประโยชน์ของการประชุมสนทนากันหรือเปล่าอันนั้นหรือเปล่าหรืออะไร เป็นผู้ใหม่ใช่ทีนี้อาตมายังไม่เข้าใจคำถามโยมไงหรือว่าโยมบอกจะเอาประโยชน์จากการฟังว่าฟังแล้วทำงานได้ไหมจะได้ยกพระสูตรให้ดู หรือว่าประโยชน์จากการฟังสุตตะก็จะยกพระสูตรให้ดู หรือว่าประโยชน์จากการประชุมสนทนากันมีประโยชน์ไหมก็จะยกพระสูตรให้ดู ตอนนี้อาตมายังตีคำถามโยมไม่แตกว่า โยมจะถามประเด็นอะไร
ค่ะ
แน่
ก็เป็นประโยชน์จากการฟังการสนทนา
ประโยชน์จากการฟังการสนทนา มีประโยชน์เนาะ การฟังการสนทนามีประโยชน์คือตรงนี้นะ อันนี้ประโยชน์แบบโลกุตละ ภิกขุทั้งหลายสมัยใดอริยสาวก ตั้งใจใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม สมัยนั้นนิวรณ์ห้าย่อมไม่มีแก่เธอ นะ อกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ห้า ผู้เจ้าตรัสในอีกพระสูตรหนึ่งเรียกอกุศลาสี นะ กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจวิจิกิจฉา ถ้าโยมตั้งใจฟังอะไรจริงๆเนี่ยนิวรณ์ห้าจะดับ นะ โพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ นั้นเวลาใดที่โยมตั้งใจเงี่ยโสตลงฟังนิวรณ์ห้าดับโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดคือองค์ตรัสรู้ธรรมขณะนั้นพร้อมจะตรัสรู้ธรรมแล้ว นะ อาศัยอะไรจึงตรัสรู้อาศัยวิเวกวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะมีอาการอย่างนี้โยมบรรลุธรรมได้เลย ถึงขั้นสุดท้ายเลยวิชาวิมุตติปรากฏ นะ นี้ประโยชน์แบบ สูงสุดนะ ประโยชน์แบบรองลงมานะ แล้วก็ไล่เลียงไปจนถึงสูงสุดด้วยก็คือเรื่องนี้ ภิกขุทั้งหลายอันนี้เล่มที่20หน้า189ฉบับหลวงนะ ภิกขุทั้งหลายพึงทราบบุคคลว่ามีอุปนิสัยหรือว่าไม่มีอุปนิสัย ก็ด้วยการประชุมสนทนากัน ผู้ไม่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นคนไม่มีอุปนิสัย เวลาประชุมสนทนากันเนี่ย นะ ใครไม่ตั้งใจฟังผู้เจ้าบอก เขาไม่มีอุปนิสัย อุปนิสัยกับอนุสัยเนี่ยที่เราเห็นที่พระองค์ใช้ต่างกันคือ อนุสัยจะใช้ในฝั่งอกุศล อุปนิสัยจะใช้ในฝั่งกุศล นะเวลาสร้างอะไรที่เป็นกุศลเนี่ยเรียกว่ามีอุปนิสัย โยมจะสังเกตว่าคนที่เงี่ยโสตลงฟังเขาเป็นผู้มีอุปนิสัยคือมี ความเคยชินในฝั่งดีที่สร้างสมมานะ หรือมีอินทรีย์ที่แก่กล้ามีธุลีในดวงตาน้อยอย่างนี้ ผู้ที่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นคนมีอุปนิสัย เมื่อเขาเป็นผู้มีอุปนิสัย ย่อมจะรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะกำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะละธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง เมื่อเขารู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง กำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่ง ละธรรมอย่างหนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมจะถูกต้องวิมุตติโดยชอบหลุดพ้นเลย นะ นี่แค่การประชุมสนทนากัน แล้วโยมตั้งใจฟังโยมหลุดพ้นได้เลย สัตว์เป็นผู้เดินมรรค มันไม่สนใจหรอกกายอะไรเป็นยังไง กระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต กระแสแห่งธรรมคือสุตตะของตถาคต สุคตวินิโย นะคำที่ออกจากปากของตถาคต นะสุคตวินิโยคืออะไร คือธรรมะที่งดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลางงดงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นี้เป็นนิยามศัพท์ของสุคตวินิโยผู้เจ้าตรัสนี้คือสุคตวินิโย นะ ดังนั้นคนที่ฟังสุคตวินิโยหรือธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ย นะก็ชื่อว่ามีอุปนิสัยนะ นั่นคือกระแสแห่งธรรมซึ่งเมื่อถูกต้องบุคคลแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้ได้นอกจากพระพุทธเจ้านะ องคุลิมานก็เลิกจากความเป็นโจรเลย ใช่ไหม ฆ่าคนมาเป็นร้อยก็เลิก ใครมีมิจฉาทิฏฐิวันนี้อาจจะเลิกก็ได้ นะ อยู่ที่อินทรีย์ห้าของเขาเขาศรัทธาพระเจ้าไหมล่ะ หรือยังศรัทธาเทพมารพรหมใครๆในโลกอยู่ผู้รู้ใดๆในโลก ถ้าเขาศรัทธาพระเจ้าศรัทธาสัมปทาเต็มเขาจะไม่ลังเลสงสัยในคำของตถาคต ศรัทธาสัมปทา นะศรัทธาวิริยะความเพียรมีไหม สติเคยฝึกไหม สมาธิเคยทำไหม พิจารณาด้านปัญญาเคยไหม อินทรีย์ห้า เป็นเครื่องวัดความเร็วในการที่คนคนหนึ่งจะหลุดพ้นได้เร็วหรือช้า หรือยังต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏต่อไปเกิดแก่เจ็บตาย นะกันอีกไม่มีที่สิ้นสุด นะ โยมวุ่นวายในโลกวันนี้ เกิดคราวหน้าโยมก็วุ่นวายอีก แล้วเกิดคราวหน้าไม่ใช่ว่าโยมจะได้เป็นมนุษย์ นะ เพราะพระเจ้าพยากรณ์ไว้แล้วและพระเจ้าพูดผิดไม่ได้ ว่ามนุษย์ทั้งหมดเนี่ย ตายแล้วไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยจำนวนเท่ากับดินในมหาปฐพี แต่ที่ได้มากลับเกิด เป็นมนุษย์อีก หรือเทวดาอีก จำนวนเท่ากับเศษดินที่ติดปลายเล็บที่พระองค์เขี่ยจากดินในมหาปฐพีขึ้นมา มันมากกว่า 99.9999% นะโยม ดังนั้นไอ้ที่เราคิดเองว่าเราเดี๋ยวตายแล้วคงเป็นมนุษย์ต่อเทวดาไอ้นี่ปรุงเอง มันก็มี3อย่างหนึ่งโยมเชื่อความเห็นตัวเอง2เชื่อท่านผู้รู้คนอื่นที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้า3เชื่อพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าปฏิเสธท่านผู้รู้คนอื่นทั่วโลกทั่ว โลกธาตุ พรหมเทวดาก็ไม่ใช่นะถ้าโยมไม่ศรัทธาพระเจ้าขนาดนี้ว่าพระเจ้าเก่งสุดคำสอนดีสุดเลิศสุดประเสริฐสุด โยมก็จะ จบเลยศรัทธาสัมปทาโยมตก ศรัทธาสัมปทาโยมไม่ได้โยมเป็นโสดาบันไม่ได้ไม่ผ่านข้อแรก ข้อแรกศรัทธาสัมปทาต้องเต็ม ศรัทธาสัมปทาจึงชี้ไปที่2อย่างคือ1เชื่อในการตรัสรู้ของตถาคต2คำสอนของตถาคต ถ้าโยมเชื่อแต่การตรัสรู้แต่ไม่เชื่อว่าคำสอนท่านถูกจริงประโยชน์อะไร กับการมาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าใช่ไหมเชื่อแค่พระเจ้าตรัสรู้แล้วยังไงอะนะกราบไหว้รูปปั้นรูปหล่อเหรอแล้วยังไง รูปปั้นโยมไหว้มา30 ปีสอนอะไรโยมบ้าง นะทำดียังไง ไม่เห็นสอนเราเลย นะ แต่ ธรรมะสอนได้โยมอ่านธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยอ่านธรรมะณวันนี้นะเข้าใจเลย ใช่ไหม เข้าใจแล้วโยมเป็นคนดีได้ นะพระเจ้าบอกอย่าฆ่าสัตว์นะเราเลิกฆ่าอย่าลักทรัพย์นะเราเลิก ใช่ไหม ดังนั้นพระเจ้าจึงให้ใช้ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา ใช่ไหมหรือไม่จริงอ่ะจริงไหม ดังนั้นเนื้อธรรมะของตถาคตที่ออกจากปากตถาคตถ้าใครไม่เชื่อก็แสดงว่าศรัทธาสัมปทาคุณ ไม่เต็มร้อย แล้วถ้าคุณเชื่อคนอื่นที่ต่ำกว่าผู้เจ้า ก็แสดงว่าไม่เต็มร้อยละโสดาบันไม่ผ่าน เพราะผู้เจ้าบอกคนเดียวที่ทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งคือตถาคตผู้เดียว นะ เพราะเหตุผลตรงนี้จึงเป็นเหตุผลที่พระองค์ได้รับการขนานนามว่าตถาคต และพระองค์คนเดียวที่ พูดแล้วไม่ผิดคำเดียวก็ผิดไม่ได้คำเดียวก็มีใครติเตียนไม่ได้ ตรัสกับอคิเวสนะ นะท่านกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดจำเดิมแต่เริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆเป๊ะมาก ความเป๊ะขนาดนี้ไม่มีในสาวกไง ท่านจึงยกท่านคนเดียวและโยมเนี่ยเชื่อไหมว่าเอ๊ะท่านอวดอ้างท่านเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหมถ้าโยมไม่เชื่อคือ โยมไม่รู้จะพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิไปทำอะไรถูกต้องไหม อันเนี้ยเราต้องเป็นชาวพุทธที่มั่นคงในศาสดาของเราแค่นั้นเอง นั้นพระเจ้าเราเนี่ยเก่งสุดแล้วนะแล้วเราลองตรวจสอบคำพูดของท่านเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากนะ นั้นเราพุทธวจนะเนี่ยเรามุ่งมาตรวจสอบคำพูดของตถาคต เราจะไปตรวจสอบคำพูดของคนต่ำกว่าตถาคตทำอะไร ในเมื่อคำของเขาไม่สอดรับกันตรวจสอบไปก็ตรวจสอบไม่ได้ ใช่ไหมตรวจสอบไม่ได้คำครูอาจารย์คนนั้นคนนี้ตรวจสอบยังไงในเมื่อคุณไม่มีความสามารถเท่าตถาคต คือคำพูดไม่ขัดแย้งกันแสดงว่าโดยหลักการคำพูดคุณต้องขัดแย้งกันแน่ ถ้าหลักการของคุณมีคำพูดไม่ขัดแย้งเหมือนตถาคตคุณก็ได้รับการขนานนามว่าตถาคต <laughs> แย่งชื่อพระเจ้าไปแล้วเสร็จเลยใช่ไหม ไม่ใช่ฐานะเลย นั้นเราทั้งหลายเนี่ยจึงเป็นประเภทสาวก นะ สาวกสาวกาสาวกโกคือผู้ฟังแปลว่าผู้ฟัง อาตมาก็เป็นสาวกโยมก็เป็นสาวกนี่เป็นสาวกแบบอยากไปเร็วนี่แบบอยากไปเรื่อยๆใช่ไหมพออยากไปเร็วเอามาเลยมาเลยพวกอยากไปเร็วมานี่ จับมาเอาบาตรไปเอาจีวรไปมาสู่อาชีพขอทานนะเอาไหมมาสู่อาชีพขอทานนะ เพื่ออะไร บรรพชาเป็นโอกาสว่าง พระศาสดาต้องการให้โยมนะมีโอกาสว่างไม่ต้องทำมาหากิน นะ ไม่ต้องทำมาหากินอะไรนี่ ไปภิกขาจารนี่ขอทาน ดังนั้นภิกขุเข้าสู่อาชีพขอทานนะ ผู้เจ้าบอกนะภิกขุทั้งหลายอาชีพที่ต่ำที่สุดในโลกนี้คือการขอทาน คำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่าแกถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถอะดังนี้เห็นนะ นี่สาปแช่งแล้วนะ แต่ภิกขุในธรรมวินัยนี้เข้าถึงอาชีพนี้ เพราะเป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ เพราะเห็นประโยชน์ ภิกขุที่มานั่งเมื่อกี้เห็นประโยชน์ นะ ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่หนีราชทัณฑ์มานะ ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อย ตัวไปบวชนะไม่ใช่เป็นโจร นะไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงมาบวช นะแต่เพราะเห็นโทษภายในสังสารวัฏ เนี่ยพวกเนี้ยเขาเห็นโทษภายในสังสารวัฏเนี่ย นะ อาชีพเก่าอะไรทำมาหากินเขาก็ดีแต่เขาไม่เอาละเขาเบื่อละเขาทำงานมาพอแรงละ นะ เขาก็ออกมาบวช ออกมาบวชแล้วไม่ใช่เป็นศาสดาเองนะเป็นผู้ฟังนะเป็นสาวกมาฟังใครมาฟังพระพุทธเจ้า <coughs> นะ ส่วนของโยมเนี่ยแบบประเภทไปเรื่อยๆก็เอาไปศีลห้า ศีลห้าทำให้ดี ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาเอาทำให้ดีแล้วมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างไม่หวั่นไหวด้วยนะ ไม่ใช่เย็นกลับก็ไหว้พระพรหมพระภูมิ เช้าตื่นมาก็ไหว้พระพรหมพระภูมิทำการสักการะ ในที่อื่นก่อน นะ ก่อนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่พระเจ้าเรียกอุบาสกจันทานนะ นะ เป็นความวิบัตินะเป็นความวิบัติแห่งอุบาสกเลยโยมจะเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆ นะ เพราะศรัทธาโยมถูกดึงไปแล้ว นะถูกสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกดึงศรัทธาออกไปจากพระพุทธเจ้า นะนี่ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันเดียวกัน <coughs> นะ พระธรรมคือธรรมะที่ออกจากปากพระพุทธเจ้า นะ นั้นพระเจ้ากับพระธรรมนี่อันเดียวกัน ทีท่านก็เรียกท่านภิกขุนะ ท่านบอกท่านภิกขุนะ อย่างนี้ หรือว่าท่านเรียกหมู่ภิกขุอรหันต์มีพระอรหันต์เดินมากลุ่มหนึ่ง พระเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายเนี่ยพวกพราหมณ์กำลังเดินมา เห็นนะ ดังนั้นพระเจ้าเราก็บัญญัติคำว่าพราหมณ์เหมือนกัน แต่พราหมณ์ของพระเจ้ากับพราหมณ์ของพวกพราหมณ์ไตรเพศคนละอย่างกันนะ คุณสมบัติคนละอย่างพราหมณ์ของพระเจ้าคือผู้ที่รู้มรรคแปดรู้อริยสัจสี่สิ้นราคะโทสะโมหะ เห็นนะ ต่างคนต่างบัญญัติ นะ นี้เราก็จะเชื่อบัญญัติของศาสดาเราไงใช่ไหม ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัส นะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานาน นะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุ10อย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ